คณะทันตแพทยศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทอง เจนจิราเลิศลักษมีพร ทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นิชาพัฒน์ปนัทโยธิน สุพิชยาโรจนหัสดิน อินทิราอินทรฤทธิ์ พรปวี อนันนาวีนุสรณ์ วสวัฒน์ปรีชาวัฒน์ ธีรพัฒน์เอี่ยมวิวัฒนกุล ธนพัฒน์มงคลสิริโรจน์ การธีราวรรณรัตน์ ทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง จิรัชยาบุตรโคตร ณัฐพงษ์เจนเขตการ อนิชาปุญญวิทิตพงศ์ กฤติกาวิริยะสัจจานนท์ ขวัญชนกศรีสายหยุด เพชรดาวกระจ่างพัดวงศ์ ภาคภูมิบุตรชัยภูมิ ศิรภพอังคณิต ธนโชติกองสุภาพันธ์ ทีทัศน์สวนสินพงศ์ สุธาทานชัยรัตน์ ศิรภากรกองจันทร์ โสภิตาดีสมุทร โชติกาสิทธิวงศ์ ธนวัฒน์เฉิง นุสริยานุ้ยเด่น พงศ์วิสรุตธงชัย เฉลิมศักดิ์วุฒา ณัฐนิชาจุนภัยจิต จิรนันท์ชัยราช พนิตาแพ้วพลสงฆ์ สรัญญาบุญชิต เบญจพรวิไลงาม วาริสายั่งยืน วิลาสินีประทุมดี ทันตแพทยศาสตร์บัณฑิต กฤตยาพรบุญศรีรัตนะ ต้นพรมีชำนาญ เตชะบุญทรง เตชินบุญทรง ธนชพรจินดาวนิช ธนิสรวรสถิต นภัสวรรณอุดมพานิช นรัตพรทองดีนอก พงศธรหมีสกุล ภัคนันท์ประสงค์ผลชัย ภัทรพลพลขัน มนัสดานันท์กัญญารัตน์ ยศพลรุจิวราพร วิสรุตจัญญาวดี สรัญญาสรัญพรกาบแก้ว หัตถติยวันมัคคณา